513 สองขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ 514 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ฮาโลวีนควันหลงนะครับ สะบัดแรงนะครับสะบัดเน้นการสะบัดข้อมือนะครับ ผ่านครับ 515 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อีกรอบนะครับ ผ่านครับ 516 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับควันหลงฮาโลวีนครับ โอเคผ่านครับ 517 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือนะครับ อีกรอบนะครับ ซื้อปั่นก็ปั่นก็แหมจะล้มผ่านครับ 518 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือนะครับ ผ่านครับ สาธิตการจับสองขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ ไม่ว่าตัวไหนนะฮะสองขา นิดเดียวพอนะครับ ข้อที่1ข้อที่2นี่หนีบแค่นี้พอครับ ดันไปที่หลังมือให้สุดเลยนะครับ ออกตัวในแนวตั้งครับหักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือแรงๆเน้นข้อมือนะครับ แล้วส่งไปด้านหน้า ระดับสายตานะครับดูนะฮะ ปั่นข้อมือเป็นหลักครับ ก็จะกลับแบบนี้ครับ